ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
หันธมยังพุทธะภะคะวะโต
อาราธนาศีล เรียนสาธุชนทั้งหลาย บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นิยาจ ติ มะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุง นิยาจา มะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสารนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามินังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิติตัง
อามะพันเตปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยาสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจา
กาเมสุมิจฉาจาราเว
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะ
เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุคะ สีลังวิโส ทะเย
สาธุ กราบ
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าใจมันยังขึ้นลงก็ส่ายไปมา ให้ใจอยู่ที่เกาะที่เอวได้ดี ละครั้ง พอนึกหนึ่งครั้งก็จะเกิดภาพที่เรานึกในการเปลี่ยนเรื่องนึก หรือคิดนะ นั้นเรามีความรู้สึกเหมือนใจเราคิดอยู่ตลอดเวลาครูบาอาจารย์แสดงอย่างนี้ก็ช่วย กันไม่ให้เรื่องให้ใจเราไปคิดเรื่องอื่นได้ นึกนึกได้ครั้งมันขึ้น อย่างนั้นขอให้รู้ว่าเพราะใจเรามันสงบนิ่งดีให้เราไปเรื่อยๆมันใสไปเรื่อยๆ ใจก็จะค่อยๆจะปรากฏขึ้นมา เพราะว่าใจเรามีความ สงบนิ่งตาแล้วเหมือนที่อยู่ ที่มืดที่รกรุงรัง แล้วค่อยๆนึกภาพขององค์พระขึ้นมา จะภาวนาหรือไม่ภาวนาสมาธิกำกับก็ได้นะ น้อมภาพไตรจีวรที่เรา ถือมา กันให้ ไตรจีวร แล้วก็สอดส่องใจให้เราถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่สถิตอยู่บนอายตนะนิพพาน เอาใจให้เราไปผูกกับผู้ที่มีคุณมหาศาลแม้จะนิพพานนานไปแล้ว บุคคลใดทำการบูชาเราแม้ปรินิพพานนานไปแล้วต่างๆกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเราอาศัยไตรจีวรที่เราพับทวีที่พับทวีไม่ถ้วน วันนี้สมเด็จพระใจไปด้วยนั้นมาตั้งใจกล่าวคำถวาย ของเราเป็นวจีกรรม ร่วมกันณบัดนี้เลยนะ
ลำดับต่อไป